สบายด
สบายดีี
อืมได้หับเป็นทีมห้อยแล้วเนาะโดยโดย
โดย ได้ไปซื้อน้ำเย็นๆกิน <laughs> ก็ดีใจอยู่
<laughs> อืมโดยโดยกาก่อนอื่นเนาะ
ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อ้ายเพิ่นนะเด้อที่ฝากเงินมาเฮ้ออันสาวนกซื้อน้ำซื้อใน
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวอีกแล้วมาพบมาพอกับสาวบุนเปี่ยงในมือนี้เนาะสาวบุนเปี่ยงก็เดินทางมาหาทางสาวนกเพิ่นเนาะซึ่งว่าสาวบุนเปี่ยงก็ได้รับมอบหมายหรือว่าอ่าได้มาทำภารกิจเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่านมหรือว่าห้องอีกอย่างหนึ่งว่าอ้ายจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งให้สาวเปียงนำมาให้สาวนกเพิ่นเนาะก็คือเมื่อก่อนเนาะสาวเปียงก็ได้เอาคลิปสาวนกเพิ่นลงหั่นล่ะก็ได้สอบถามเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอหย่างต่างๆแหละเพิ่นก็ว่าเมื่อยตากแดดตากหยังนะก็เลยว่าเพิ่นก็อีดูตนแล้วก็แบบว่าอยากฝากเงินมาให้ทางสาวนกเพิ่นได้ซื้อน้ำซื้อน้ำเย็นๆกินแน่เพิ่นว่า
ฮัลโหล อยู่ที่เหรอ เจ้าอยู่ที่เหรอเด้อ บอก อยู่ที่เหรอ
โดยทางสาวเปียงก็ยินดีเนาะยินดีและก็เต็มใจเนาะที่ว่าสิเป็นที่ว่าจะได้เป็นสะพานหักไขระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองฝ่ายบ่ว่าจะเป็นสะพานอ่าสะพานหักหรือว่าสะพานบุญสาวเปียงก็ยินดีทุกคนเลยเทื่อนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะที่ว่าสาวเปียงก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจให้อ่ามาเป็นสะพานหักไห้หรือว่าเป็นสะพานบุญให้เนาะก็คือเคสแรกก็เป็นเคสของน้องสมหวังทุกคนเลยที่ว่าสาวเปียงก็ได้นำเอาเงินไปให้ทั้งน้องสมหวังเนาะอ่าตัวนี้ก็เป็นเคสที่สองสำหรับสาวบุนเปี่ยงเนาะสาวบุนเปี่ยงก็ได้อ่าสีนำเงินมาให้ทางสาวนกเพิ่นก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ว่าก็เริ่มมีคนไว้เนื้อเชื่อใจสาวบุนเปี่ยงให้สาวบุนเปี่ยงมาเป็นสะพานหักไข่หรือว่าเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยก็ก็เข้าไปโอบไปลมกับสาวนกเลยเนาะว่าเพิ่นสิดีใจหรือว่าตื่นเต้นจังไดเนาะอ่าหลังจากที่ว่าสาวบุนเปี่ยงได้เอาเงินให้เพิ่นแล้วเพิ่นรู้สึกแนวใดอ่ะเพิ่นดีใจบ่หรือว่าจังใดเนาะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้หลายทุกคนเลยหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะโดยเดี๋ยวเขาไปโอบไปลมกับสาวนกเลย
สบายดี สบายดี
โดยอ่าเป็นจังไดสนุกมื้อนี้สบายดีอยู่บ่เนาะ
สบายดีอยู่ก็ไม่สบายไปแล้วเนาะแดด
<laughs> เป็นอะไรความรู้สึกหลังจากที่ว่ามีโรคจิตโทรมาแล้วอ่าตอนนี้รู้สึกเป็นจังไดแน่รู้สึกดีแล้วบ่
กะดีอยู่
อืม
แบบว่าเฮาก็เปิดไปซื่อๆแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ
เขาก็พี่เลยรับคุยได้ก็คุยพี่เลยรับคุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยแบบนี้หั้นนะ
อ๋ออืม
แบบ กากะเจ้ากะส่วนหลายก็คือมีเห็นแบบนั้นน่ะนะ
โดย
มีแต่ช่องสามคนแบบนี้เสร็จมาอืม
อืมอืมอืมก็เลยรู้สึกดีแล้ว
อันเป็นหยังคือสิปิดใจได้อันปิดใจไว้แท้ว่ะปิดแหละย้าน
<laughs> <laughs>
ปีละย่านวะ
บ่แม่นว่าเจอหนุ่มๆเลยเนาะ
อืม
ยังบ่ได้เจอ
ยังแต่ก็ย่านไว้ก่อน
อ๋อเออเออ คือข่อยมามื้อนี้เจ้าฮู้บ่ข่อยมาหยังเนี่ย
เออมีหู
อ๋อ <laughs> ก็คือมีทางข่าวดีมาบอกเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่เฉลยดอก <laughs> เป็นจังไดจะตื่นเต้นบ่
ก็ตื่นเต้นอยู่ในอยหนึ่ง <laughs> ตายแล้วตื่นเต้นเอง
<laughs> ยังบ่ได้ฮู้ซำได้ค่ะว่าว่ามันแม่นหยังสนุกก็ตื่นเต้นไว้ท่าแหล้ว บางทีเอ่อมี
บางทีมีแมนตี้โรคจิตเนาะ <laughs> ตื่นเต้นหน่อยนึง
โดยอืมอืมอืม ตั้งแต่จะเปิดใจมาเนาะก็เคยได้อ่ะสิ่งของจากแบบว่า จากหนุ่มๆบ่หรือว่าจากอ่า เอฟ ซี อยู่บ่สนุก
กะหยัง
สิ่งของบ่ว่าสิเป็นอิหยังตามนะยังบ่เคยได้เนาะ
หยัง
อ๋ออืมๆเคยได้เพิ่นโทรมาโอ้มาลมซื่อๆเนาะ
แม่น บางคนก็โทรมากะเราก็คุยโดนอยู่
อืม โดย
มีคนดีแล้วก็คนไม่ดีเนาะแบบก็เจ้า
แม่น
ทักแชทมาช่องสามบาทเลยแบบเว้าไปแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ แต่ส่วนหลายก็ดีได้กว่าแบบนี้
อืม โดย
บางคนก็โทรเสียงหั้นแหละคือว่าโทรละหงรหัสหั้นแหละ
<laughs> เออเออเออโทรเบอร์มา
แม่น
โอ้ หลายคนบ่เลยโทรทางเบอร์นี่
กะคนเดียวคนแรกคนผู้ที่จะซื้อไข่ลูกมาเฮอแล้วเนาะ
อืม <laughs>
โทรซื้อๆแต่ก็ไม่เห็นไข่ลูก <laughs> ยังยังไม่ทันได้กินซ้ำจะจะแล้วเข้าเลย
ยังบ่ได้กินบ่ อืมอืม
ผู้ใดสงสัยแล้วเข้าผู้ใดจึงได้กินไข่ลูก
<laughs> สงสัยเพิ่นย้านได้เกี่ยวข้าว
<laughs> แมน
เกี่ยวใกล้สิแล้วหรือบ่ข้าวจังนั้นหรือว่าจังได
กายังยังลายอยู่
อืมอืมอืมมื้อนี้บ่ได้ออกไปเกี่ยว
อ้อตอนจักหน่อยนี่แหละ
อ๋อก็คือขึ้นมาแต่ใส่บาตรบ่
ขึ้นมาเสื้อบ้านแล้วล่ะกะ อ้อหนา
โอ้บ่ได้เห็นเจ้าใส่ชุดอันลงใส่บาตรซั่นเนาะใส่สิ้นใส่หยัง <laughs> ใส่ผ้าถุงอะไรทุกคน <laughs> แม่น
มีทันบ่ มีทันบ่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำ
แม่นนั่น
พอลงไปคนเดียวไม่มีพี่เลยจับกล้อง
<laughs> เออ
<laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่าย
เออเออบ่ได้ถ่ายซ้ำ
แม่น
โอ้ย <laughs> หลายๆคนก็อาจสิอยากเห็นเนาะอยากเห็นคือสาวเปียงอยากเห็นเพราะว่า เห็นแต่เพิ่นใส่ส่งใส่หยังหั้นนะทุกคนแบบว่าใส่สิ้นลงใส่บาตรใส่หยังนี่ก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ อืมอืมอืมคือเจ้าว่ามาทะมาแต่ไทยเนาะมาพักผ่อนอิหยังนะก็คือบัดนี้ได้งานแล้วเลยสิลงไปบ่บัดนี้
แม่นสิลงไปแล้วเข้าพุ่นแหละยังลง
แล้วข่าวพุทธ
แม่น
บ่แม่นวันที่หนึ่ง
แล้วเข้าก่อนนั่นมันยังลายอยู่มันสุกลายเลย
อ๋อ โดยบ่มีคนเกี่ยวหลายเนาะอย่ามันล่ม
เดี๋ยว แม่น
อืม
ลมนำแหละ มันแดดพร้อม
อืมอืม
แต่นี่ก็ตอนบ่ายนี่ไม่ได้เกี่ยวออกไปแล้วก็ทั้งหมัดทั้งคนเมื่อคืนนี่ก็จะเจ็ดโมงครึ่ง
<laughs>
จนล้ม
เฮ็ดหยังเจ็ดโมงครึ่ง
อ้าวคนเข้า
อ๋อ
คนเข้าจนเจ็ดโมงครึ่งไปแหละรถก็ไม่ได้มีตารถไทยกะเหนียวงูโขมเอา
อืม คืออันบุกบืนแท้เนาะ
เอ้าเผาเยอะมันแล้วเด้ซะ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่มหมู่มาหานะ
โดย
เพิ่มหมู่มาหาก็เจ้ามาหาก็ยังสะดวกอันนี้เฮาเพิ่นยังแลนเตอร์แลนเนินอยู่ยังแลนอ้อไห้อ้อหนาอยู่นะ
อืม
ก็เลยเร่งมันก่อนให้มันแล้ว
อ๋ออืม โดย
เก้าโมงก็จะเอ็ด
<laughs> อ๋อถือว่าสุโซนอีหลีเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมก็คือมื้อนั้นทางสาวเปียงก็ได้มาหาทางสนุกเพิ่นเนาะบุกไปฮอดหน้าเพิ่นแหละสนุกเลย แล้วก็ถ่ายบัดนี้โลดมันค่ำลงค่ำลงอันนี้ก็เฮาก็เว้าเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะก็ว่าแดดอิหยังประมาณนี้แหละก็เลยว่ามื้อนี้เนาะที่ว่าสาวเปียงมาก็คือมา อ่าสิว่าจังไดเนาะมีจากมีหนุ่มเนาะหรือว่าอ้ายจากฝั่งไทยพุ่นแหละ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งเนาะ ให้ทางสาวเปียงเอามาให้สาวนุก เพิ่นได้ซื้อน้ำซื้อในเย็นๆกินแน่เพิ่นว่าเห็นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอ่าจมว่าฮ้อนแดดฮ้อนในนะ <laughs>
กะฮ้อนอันนี้เนาะจนจะเป็นลมพู้นแหละ
เออเออเออคืออัน เหลือค่าหักนู่นนี่เนาะแล้วเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันน้ำมันสาวเปียงน้ำแล้วก็สาวเปียงเอาเป็นเงินกีบมาให้เพิ่นเนาะกับสี่อ่าสี่แสนเต็มเนาะทุกคน โดย เรื่องเดียวสิให้สนุกก่อนมาสนุก <laughs> เห็นอยู่ว่าเลยทุกคน โอ้โดยโดย อืมได้หับเป็นทีมห้อยแล้วเนาะได้ได้สนุกโดยโดย
ก็ดีใจอยู่เนาะได้เงิน <laughs> ได้ไปซื้อน้ำเย็นๆกิน
<laughs>
<laughs> ก็ดีใจอยู่
อืมโดยโดยกะก่อนอื่นเนาะก็ให้ทางสนุกเพิ่นขอมุกเข้าใจอ้ายเพิ่นทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามหรอกทุกคนเลยก็ว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอ้ายจากฝั่งไทยก็แล้วกันเนาะ
ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อ้ายเพิ่นนะเด้อที่ฝากเงินมาเฮืออันสาวนกซื้อน้ำซื้อไหนกินตอนออกไปเกี่ยวข้าว
โดย
ได้แล้วบัดนี้นะขอมกขอบใจหลายๆก็เดินทางตลอดปลอดภัยความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้ออ้ายเพิ่นกะเฮอสูงมาลำรวย
<laughs> โดย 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 โดย
เฮอน้องสำเร็จก็เฮอไล่คืนคือเก่าเด้อเฮอไล่อันเข้าหลายๆได้แล้ว
อ๋อโดยโดย
ได้ซื้อน้ำซื้อไหนแล้ว
<laughs>
<laughs> จะได้ไปซื้อไข่ลูก
อ๋อยังมาแล้วได้สนุกกับไข่ลูกนี่
ยังยังไม่แล้วยังไม่แล้วก็ไข่ลูก
<laughs> คือสิอยากแห้งอยู่ในนี่
แม่ เอ้าเพิ่นเว้าเด้เนาะเพิ่นว่าจะซื้อมาฝากก็ยังมีเงินเด้ค่ะ
<laughs> ก็ถ่ากินอยู่แล้วเนาะ ถ่ายเออเออ
แม่น โทรมาตอนดึกตอนสิบสองโมง
<laughs>
ถามอายหาก็เลิกงานว่ะ
อ๋อ
ว่าว่าสนุกมีจะลมกับเพิ่นว่ะ โยดึกแล้วเนาะสิบสองโมงแล้วก็นอนแล้ว
เออ <laughs> แม่นเลยเนาะ
เมื่อยเกี่ยวข้าวแน่เนาะ
อืมอืมอืม
มีแม่นมีจะลมเด้อ
โดย
คันเสร็จมาตอนดึกกับคือว่าแล้วนอนก็เลยไม่ไม่ได้ตอบผู้ใดตอนเช้าผู้ใดจึงตอบไม่
อืม โดย
แบบว่าไม่ได้ขี้องเด้อแล้วก็ไม่ได้ขี้คุยพร้อม ถ้าจริงใจแชทมาก็
ตอบ
น้องก็ยินดีตอบคือเก่า
อืมอืม
เพราะว่าตอนตอนเช้าก็ ประมาณหกโมงห้าเจ็ดโมงก็ตอบได้อยู่คันค่าแปดโมงห้าเก้าโมงแล้วก็เกี่ยวข้าว
อืม อืมอืมอืม
ถ้าขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวว่างๆก็ทยอยตอบเทื่อละน้อย
โดย
แต่ว่าส่วนหลายก็ไม่ได้เวลาเนาะ
<laughs>
เข้ามาแต่นาก็ตอนแลงบางมื้อก็เป็นเจ็ดโมงหรือแปดโมงแบบนี้เพราะว่าเราคนเข้าเด้
อืม โดยโดย
เรายามฝนตกช่วงนี้ก็ ตกเสือบุญเนาะ
แม่น
ยามมันคนมีทัน ยามมันแบบว่า ทางมันหยะเนี่ยอย่าหลดขาเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ขน
อืมอืมอืม
ยันได้ยู่อะนะเมื่อวานนี้ก็ยังยู่
<laughs> เจ้าก็อยู่กับน้องนะ
ยู่คนเดียว
โอ้
ไอ้เจ้าก็นั่งทางถึงรถพุ่นก็ยู่เลย
เออ
ผู้ขับก็ขับรถมันไม่มีเบรกแน่รถกะ
โอ้โต
ขาดมันรุด
โดยก็คือเออเออแม่นเลยเนาะ
ทรหดนะ
โดย
แม่นอยู่
ก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ได้ สิว่าจังไดเนาะสาวเปียงก็ได้ให้เพิ่นทักแชทมาอยู่เนาะสนุก
แม่น
อ่าแต่ว่าเพิ่นก็คือเว้าหั่นแหละบ่ประสงค์ออกชื่อออกเสียงก็ฮู้กันแค่หลังไมค์ก็แล้วกัน <laughs> เออก็หาก็ได้คุยกับเพิ่นมื้อนี้เนาะสนุก
หัวแต่ลังใหม่ก็ได้ สองเธอเพิ่น
สอง
ก็เจ้าโทรมาแม่นตอนขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวประมาณสิบเอ็ดโมง
คุยคุยหลายมื้อแล้วบ่เลยหรือว่าหาก็คุยมื้อนี้
บ่ฮะก็คุยวางตอนขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว
อ๋อเออเออ
เราถามว่าน้องนกขึ้นมาแล้วบ่แต่เกี่ยวข้าวก็ตอบเพิ่นว่าขึ้นมาแล้ว
โดย
กำลังจะไปหาซื้อน้ำแบบนี้นะเพราะว่ามันแดดร้อนเราก็ต้องได้ไปซื้อน้ำก้อนเนาะ
อืม แม่นเลย
แบบนี้
พอมีแฮง
แม่นคันเราไปคันเราไม่ได้กินน้ำก้อนเราก็คือแบบคือเราจะเป็นหวิดนี่แหละกินน้ำตลอดแบบนี้นะ
อืมอืมอืมแม่นเลยเนาะ
อันนี้ก็เลยเราก็ขึ้นมาแล้วก็ไปซื้อน้ำก้อนมาไว้แบบตอนแรกนี่ก็ออกไปมัดทั้งมัดทั้งคนได้
อืมเจ้าค่ะ
แม่นทั้งมัดทั้งคนแล้วก็
อืมอืมอืม
พอแต่ขับรถไถมันยังไม่เป็น
<laughs> โดย บางคนนี่ก็เห็นเจ้าเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเก่งนี่เขาก็แบบบ่อยากกล้าเข้ามาจีบเนาะย้านแบบว่าเฮ็ดนาบ่เป็นอีหยังนี้นะ
<laughs> แม่นบ่
มันก็บ่แม่นประเด็นเนาะสนุก
แม่นอันนี้ก็ทูไทยมาแหละ
อ่า แม่น
เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เคยเคยเอ็ดเก่งไปเลยนะ
อืมอืมอืม
แบบโดนๆยังเอ็ดคันว่าเข้าโรงงานก็ดำแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
โดย
คันเฮาชวนไล่กำลังเธอกันลาแบบนี้นะ
อืมโดยถ้าว่าในอนาคตนี้สนุก ได้อ่าสิว่าแน่เนาะสามีเนาะค่อนข้างว่ามีฐานะแน่ในเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เป็นนี่ก็เพิ่นจ้างเอาแทนก็ได้บ่
เอาก็ได้แล้วเนาะ <laughs> บ่แล้วมาอยู่ละลาก็ไม่เอา <laughs> แม่นแหละ
อ๋อ <laughs> ย้านว่าอยากให้เพิ่นเกี่ยว <laughs> ขี้คร้านเนาะบ่เอา อืมอืมอืมขอเพียงแต่ดุมันขยันเพียรเนาะตัวเองก็อาจจะจ้างเอาเนาะ
อืม แม่น
จ้างเอาก็ได้เพิ่นว่า
มีเอ็ดเองก็ได้ก็ได้ไม่ได้อะ
<laughs> แม่ โดย
ขอเพียงแต่อย่าขี้โตะเนาะขอเพียงแต่เออแบบคนที่คือว่าแหละ
อืมอืมอืม โดย
แบบนั้นก็ไม่หับเด้อ
<laughs>
แบบนั้นก็ คันเข้ามาแบบนั้นก็เต็มจะพิใจแหละ
<laughs> โดยเป็นอะไรอัน
สิมีออกมากล้อง
อันแบบเจ้าคิดอะนะคิดอะไรกับอ้ายคนที่โอ้ลมกันบ่นี้แบบทั้งๆที่เฮาก็ยังบ่ได้รู้จักกันโดนแล้วก็
คือฮะ ก็เราก็ว่าว่าอืมถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็เป็นอ้ายก็ได้เนาะเราก็ว่านี่นะ
อืม
ทางนี้ก็ตอบว่าโอเคว่ะ
ก็
ขอบใจเด้อก็บอกที่ได้ฮู้จักหั้นนะ
ก็รู้สึกว่าอืมอืมอืม
ปกติก็คันมีคันหมู่มีมาถ่ายแบบนี้ก็เลยมีฮู้เพิ่นหั้นนะเพราะว่าก็ดีไปแบบนึงได้คนโอ้คนหลมได้คนแชทหาแบบเนี้ยนะ
อืมอืม โดย
ก็เลยมีเงาแบบนี้ก็ม่วนก็คิดม่วนอยู่แบบมีหมู่หลายคนหรือมีอ้ายหรือว่า
<laughs> โดย
มีป้าลุงแบบนี้หั้นนะก็เบิ่ง
อืมอืมอืม คือเฮาคุยแนวนี้เฮาก็บ่ได้แม่นว่าคุยแต่ในฐานะแฟนเนาะ
แบบ แม่นแบบ
คุยได้ทุกแบบ
แม่น คือว่าอายุเพิ่นใหญ่เนาะเราก็เอิ้นเพิ่นอ้ายหรือว่าเอิ้นลุงก็ได้แบบนี้หั้นนะ
อืมโดยแม่นเลย
เราไม่ได้หมายความว่าประเด็นนั้นอย่างเดียวก็คอยลมคอยคุยไปก่อนแบบนี้ถ้ามักก็ก็จั่งว่ากันใหม่แบบนี้หั้นนะ
<laughs> โดย อ๋อ
เพราะว่าอันนี้ก็ไม่เคยอันออกกล้องอย่างเธอเนาะ
<laughs> โดย
ก็จะปิดและใจก็
<laughs> สนุกแม่นเลยเนาะเพราะว่า
แม่น
สิว่าจั่งใดเนาะ Facebook หรือว่า ไอ ดี LINE อิหยังต่างๆเพิ่นบ่ได้มีรูปเพิ่นเลยทุกคน เพิ่นอะมาเพิ่นอ่าสิเอารูปเด็กน้อยอิหยังขึ้น
บางเออแบบบางบางคนก็แชทมาอ้าวว่าน้องนกคือแบบไม่มีตัวตนอ่ะ
อ้าว
เอาก็มีอยู่เด้อว่าแต่ว่าน้องไม่มักถ่ายรูป
<laughs> อืม
แบบนี้นะแต่ก็ทักมาก็ รับคือเก่าแหละคือเว้าแหละ
อ๋อ
แต่ทอแต่ว่าน้องมีมักถ่ายรูปซื่อ
ถ้าถ้าบ่แน่ใจว่าแม่นสนุกก็คือแบบว่าอันโทรมาลมทาง อ่าโทรศัพท์ก็ได้เนาะให้มันได้ยินเสียงอะแหละ
ๆแม่น แม่น
อืมอืมอืม
โทรมาก็ได้แต่ก็โทรเสียงนี่ก็มีหูอยู่จักสิเว้าแบบเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็
<laughs>
<laughs> ไม่ได้แชทก่อนโทรมาจักแม่นเว้าไปเลยหั้นน่ะ
โดย อืมอืมอืม
แต่ก็คันถ้าว่ารับได้ก็รับคันถ้ารับไม่ได้ก็มีรับแบบนี้หั้นนะ
โดย
แบบนี้
อืมอืมคือสมมุติเจ้าไปไทยแนวนี้ฮะ ถ้าว่าหนุ่มๆทางฝั่งไทยเพิ่นอยากไปเล่นนำเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เฮาก็ไปลิ้นก็ไปได้
อ๋อ
เฮาก็ไม่ได้
คือเวลาหยุดเวลาหยุดนี่อ่าอาทิตย์หนึ่งจักเทื่อ
แต่ส่วนหลายก็ไม่ได้หยุดเดะ
บ่
ไม่มีมื้อหยุดลางเทื่อก็
อ้าว
คันเราหยุดแล้วเราไม่มีเงิน
โอ
แต่เราก็ไม่ได้หยุด
้เป็นแบบว่าเป็นรายวันเนาะ
แม่น
อ๋อก็เลยบ่มีมื้อพักคันอยากพักก็พักเอาเอง
<laughs> คันฝากก็ไม่ได้มีเงินเนาะ
โอ้
แบบนี้
โดยโดยก็เดียวว่ามีแบบคือเราไปเฮ็ดอ่างานโรงงานนี่เนาะอาทิตย์หนึ่งเพิ่นอาจจะพักให้มื้อหนึ่งเนาะ
คันแม่นคันเราจะกลับเข้าอีไปก็มันไม่ได้เวลาเลยในโรงงานนะ
แม่นแล้ววะ อืมเป็นอะไรคือว่าน่ะ
เอ้ามันไม่ได้เวลานะไปหกโมงแปดโมงผู้มากลางคืน
อืมอืมอืม
แบบว่ามันไม่มีเวลา
โดย
ก็เยอะเข้าอยู่แต่ก็มันไม่ได้เวลา เวลาพักผ่อนยังไม่มี ก็เลยแบบ หาไปแบบนี้แหละ แล่นไปแล่นมาเล่นเมยแต่อยู่ไทยพวกก็แล่นมาลาว แล่นมา
แล่นจนกว่าสิมีคู่
แม่นก็อันนี้ก็หมู่แนะนำว่าเออมีมีลองเปิดใจบ่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเปิดไปนี่มีคนที่เราไปอั่น
ไปเบิ่ง
อืมมีคนดูอยู่บ่แบบนี้นะ
อ๋ออืมอืม
แบบ ยันคิดว่าตัวขี้เหร่หั้นนะ
<laughs>
<laughs> ก็ยันหมู่ไม่ได้เข้าไปเบิ่งแบบนี้
โอ้
ก็มาลองเบิ่งก็ก็โอเคอยู่
ก็ได้คนโอคนร่มหลายอยู่
แม่นได้คนโอ้คนลมแล้วอยู่ไม่หมายความว่าแบบเปิดใจแบบช่องทางที่ว่าหาแฟนบ่หรือหาคู่หั้นนะ
โดย
ส่วนหลายเราก็ ยังมีคนโอ้คนล้มถ้าได้แบบนั้นก็
เอา
ดีแม่น
อ๋ออืมอืม
ก็ไม่ได้ติ
โดย
เพราะว่าก็ดีไปอีกแบบว่าหมู่มาถ่ายเอาหั้นนะ
แม่นเลยเนาะ
แม่น แบบช่องทางที่มีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งหั้นนะ
อืมอืม
ก็เลยแบบตัดสินใจเบิ่งก่อนว่าลองถ่ายเบิ่ง
<laughs>
แต่ก็หลายๆคนอย่ามาถ่ายเบิ่งก็แบบอย่ามาถ่ายบ่ว่าสนุกเข้าคลิปนำแน่
อืม
แบบนู่นนี่นั่นหั้นนะเราออกไปไลฟ์ช่องลางเทื่อเพิ่นว่า
อืมอืม
ก็มีกล้าอีได้เพราะว่าเราออกไปไลฟ์ช่องหั้นนะ
โดย เป็นอะไรเคินเขา
ก็มีแม่นว่าเคินเข้า แบบเรายังมีเขยหั้นนะ
อืมยังบ่ลืมบ่หยังแล้วก็เลยแบบว่าบ่อยากออกไลฟ์ช่อง
แม่น แม่นก็เจ้ามาถามอยู่
โดย
มาถามเมื่อวานนี้แน่ก็ไม่ได้ออกเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ ว่าง่ายๆเขาคาเวหั้นนะ แบบ
อืมอืมอืมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่
แม่นพู้นแหละถ้าอันเกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหละ
ว่างๆพุ่นแหละเนาะ
แม่น
บางทีก็อาจสิได้ออกช่องอื่นนำเนาะ
แม่นว่างๆก่อน
อืม โดย <laughs> เพราะว่า
บางทีก็ได้ออกช่องตัวเองก็มี <laughs>
อ๋อ <laughs> โดย
เพราะว่ามีหลายคนก็ คอมเมนต์ว่า เธอเฮ็ดเองหั้นนะเพราะว่าเพิ่นสิเห็นแบบ
อ๋ออืมอืม
พื้นบ้านของเราแบบง่ายๆแบบชีวิตประจำบันชีวิตประจำวันของเราว่าเฮ็ดเพื่อแน่การเป็นอยู่หั้นนะ
โดย อืมแม่นเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เปิดใจไปก่อน <laughs> ถ้าปิดใจจั่งไปเปิดช่องของตัวเอง
<laughs> โดย ถ้าปิดใจแล้วสิมีคนเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
แม่น ฝากติดตามด้วยเด้อ
<laughs>
<laughs> ติดตามตอนนี้ก็ได้
ถ้าว่ามี เอฟ ซี อยากขึ้นมาเล่นนำนี้ เจ้าสิยินดีต้อนรับอยู่บ่
ครับ
ให้มาให้มาแบบใดมาแบบเซอร์ไพรส์บ่หรือว่าต้องนัดก่อน
แบบ ต้องนัดก่อนแล้วเนาะมาแบบเซอร์ไพรส์เราก็เตรียมตัวก็ไม่ทันแล้วเนาะ
<laughs> โอ
<laughs> มาแบบมายุมาหยะก็ไม่เอาแล้ว
้
<laughs> จนเพิ่นว่าอันนี้บ่วะ <laughs> คิดหลายแต่เราเป็นแฮงตื่มมอง
ยันว่า
บ่แล้วเนาะก็ต้องนัดก่อนแหล้ว
โอ้มาคันสิมานี่ต้องนัดก่อนล่วงหน้าเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
ถ้าอ้ายทางฝั่งไทยผู้เยามาลิ้นก็ต้องนัดก่อนมีแม่นว่าอย่ามา
โดย ยันว่ามา
มาโลดเจอ บ่แล้ว
มันก็บ่ตื่นเต้นเลย
ทางเฮาเออทางเฮาพี่ก็ก็ตื่นเต้นก็ย่าแหละทางเฮาเพิ่นว่ายังไม่ทันเตรียมเพิ่นเพิ่นมาอยู่มาหยะอยู่จักหน่อยเพิ่นว่ามาฮอดแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ ไม่ตรงปก
เออบ่แล้วกลับก่อนเด้อว่า
มาผิดบ้านติมาผิดบ้านขอโทษด้วยนะว่ากลับเลย
มาผิดบ้าน แม่น
แต่อยากหัว โอ้อืมอืมคือทางสนุกเพิ่นนี่ต้องให้อ่านัดก่อนเพิ่นว่าถ้าว่าสิมาแบบเซอร์ไพรส์อหย่างนี้ คือบ่ได้ภายที่นัดกับสาวเปียกก็คือล้มเลิกเด้อ ต้องนัดเพิ่นก่อนเนาะทุกคน
แม่น
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิขึ้นมาทันเพิ่นบ่ถ้าบ่ทันก็คือไปให้ไปเล่นนำเพิ่นอยู่ไทยพู้นแหละ
แต่ก็ แต่ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่
อืมอ่านอยู่บ่
อ่านอยู่
รู้สึกแนวใด
อ่านอ่านทุกช่องเลย เพราะว่ามันมีห้าคนได้ห้าช่อง
อ๋อ
อ่านทุกช่องเลย
รู้สึกแนวใดบัดนี้
แต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลาย แบบ
อ๋ออืม
เพราะว่าเราก็ต้องมีโอกาสเนาะ
ๆแม่น
จะได้เป็นช่องของตัวเองหั้นนะเพราะว่ามีคนรู้จักหลายๆคน
อืม โดย
เราก็ดีใจแบบตื่นเต้นพร้อม
อืมอืมๆ
บางทีก็เกี่ยวเข้าไปก็เออรักยิ้มไปนำ <laughs> แบบคิดหาช่องทางหั้นนะ
ถ้าเด้อ โดยถ้าว่ามื้อหนึ่งเจ้าพ่อคนที่ฮักมักเนาะได้คนโอ้คนลมที่ถึกใจนั่นแหละก็ฮักมักนี่จะสิออกมาเปิดโตอยู่บ่
ลังใหม่
เปิดโตในช่องเจ้าเลยนะ
มีเปิดได้นี่ก็ลังใหม่พุ่นแหล้วลังกล้อง <laughs> มีเปิดเด้อ
<laughs> เจ้าบ่
จากแล้วเนาะว่ามีได้แล้วบางทีก็ออกมาเปิดที่ช่องก็มี
อ๋อบางทีแบบเสลยอยู่ในช่องตัวเองเลยเนาะ
แม่น
ว่าโอ้ได้คนโอ้คนลมที่ถึกใจแล้ว
ช่วงนี้มีคนแชทมาว่าอืมไปบุญบ่แบบนี้หั้นนะ
อ๋อ
ยังเด้อเพราะว่ายังมีคำตอบเพราะว่ายังเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ก็คนจะมาเลยเพอมันตกเสบุญเด้
แม่น โดย อืมอืมแม่นแล้วเนาะบุญช่วงเฮือเจ้าก็ในใจเจ้าก็คิดอยากไปบ่เลยรู้ว่าจังใด
แม่น ไป ฮะ ก็อยากไปหั่นแหละ
อ๋ออยากไปอยู่เนาะ
แม่นอยากไปอยู่
ถ้าไปนี้เฮาสิจ้างรถไปบ่หรือว่าขี่รถจักร
ก็ขี่รถจักรไปนำหมู่หั้นแหละ
อืมไกลเติบเลยค่ะเนาะ
ก็ไกลเติบ
แต่ว่าใจอยากไป
ความพยายาม
<laughs>
หลายปีแล้วก็จะไปปีแรกนี่แหละ
โอ
เพ้ราะว่าไม่ได้เคยไปอะนะแต่ก็ลองเบิ่งจักสิได้ไปหรือบ่นี่นะ
อืมอืม โดยที่ผ่านมา <laughs> คันบุญฮอดก็ได้ไปเนาะ
แม่นคันบุญมีฮอดก็คือได้คนเก่าต่อไป <laughs> วาสนา
<laughs> ว่าไปจากกระทงแซวแซวบัดเจ้าไปนี่นี่สแบบหมู่เห็นเขาเจ้าลอยกระทงเป็นคู่เป็นคู่เลยนะ
ลอยกระ กะ
<laughs> เจ้าพันลอยคนเดียว
ลอยคนเดียวก็ได้เด้อ
<laughs> บ่
อ้าวบางทีก็กระเจ้าเห็นอยู่ทางสวรรค์พุ่นก็เออก็ทักทายเนี่ยเด้อ
อ๋อทักทายได้บ่
คันทาได้ไปแม่น
อืม
ไม่ได้ขี้คุย
โดย
แต่ก็อย่าขี้ลายเนี่ยเด้อ <laughs> ไม่ได้งาม
งามโอ้ยงามทุกคนเอ้ยตัวจริงงามไหนแล้วก็อยากแบบว่าคือว่าอะไรเพิ่นก็อายเนาะหากตัวจริงเพิ่นทั้งงามแล้วก็ขาวทุกคนทางเฮาก็โอ้ลมกันก็เป็นเวลาโดนแล้วทุกคนก็สิให้ทั้งสาวนกเพิ่นพักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวต่อบ่บัดนี้
แม่นอ้อนาแหละบัดนี้
อืมอืม
ทั้งหมัดทั้งคนคือเก่าแหละ
โดยก็ก็สิได้อ่าเงินไปซื้อน้ำแข็งออกมากินอีกแล้วเนาะ
แม่นไปกินแล้วมัน
<laughs> โดยโดย
ก็ได้แล่นมือเติบได้นี่นะ
เมียนเลย <laughs> โอเคเนาะทางสาวเปียงกับสาวนกก็สิขอตัวโจ้คลิปไว้ก่อนทุกคนเลยโดยก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายสาวนก
บ๊ายบาย
โอเคเนาะทุกคนเลยตอนนี้สาวเปียงก็โอ้ลมกับ สาวนกก็เป็นทีมห้อยแล้วเพราะว่าสาวเปียงก็มาทำภารกิจอ่าของสาวเปียงก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไป ได้ด้วยดีเนาะอืมก็ทั้งอ้ายเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจว่าซั่นซะก็ฮู้จักกันอ่าก็บ่ได้ดนดอกทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นก็อยาก ฝากเงินมาให้เนาะและก็อยากให้สาวเปียงนี่เป็นสะพานหักให้ทางสาวเปียงก็ยินดีเนาะที่ว่าจะเป็นสะพานหักให้เพิ่นนั่นแหละ โดยก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้ทางสาวเปียงเอามาให้สาวนกเพิ่นค่าน้ำมกน้ำมันก็เพิ่นก็ให้อยู่เนาะแต่ว่าสาวเปียงก็สิบ่ได้เอ่ยบ่ได้เอ่ยนะว่าเท่าใดเนาะมันก็คือสิบ่คือแล้วก็น่าเกลียดจังไดบ่ฮู้เนาะก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะขอให้อ้ายมีแต่อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ โดยสอนเปลี่ยนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี